สวัสดีครับน้าๆวันนี้เราเดินทางมาที่เชียงคานกันนะครับ จะเดินทางไปตกปลากดกัน จุดหมายของเราก็ นู่นครับ ข้างบน บริเวณที่เป็นแก่งน้ำเชี่ยวนะครับ ซึ่งช่วงนี้น้ำโขงกำลังขึ้นครับ แต่น้ำก็ยังใสอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำจะขึ้นลงตามจังหวะการปิดเปิดของเขื่อนชัยบุรีนะครับ ของสปป.ลาว น้ำก็จะสภาพน้ำก็จะใสนิดนึง แต่ก็ ปลาก็จะกินช่วงน้ำดำนะครับ มืดๆ นี่เราออกหมายตอนประมาณสัก ห้าโมงครึ่งครับ กะไปถึงนู่นก็เกือบมืดนะครับ ก็ขี่เรือทวนกระแสน้ำขึ้นไปเรื่อยครับ แม่น้ำโขงนะครับ ก็จะ ขับเรือขึ้นไป ประมาณเกือบ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ยังไงก็ฝาก น้าๆเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะครับ ว่าจะมีตัวสวยๆให้นานาชมไหม กับเหยื่อตกปลากดบ่าวไทยเลยครับ เหยื่อม้าหมักของเรา ตกได้ดีกับน้ำไหลสภาพแม่น้ำลำคลอง โดยเฉพาะแม่น้ำเชี่ยวๆอย่างแม่น้ำโขง อย่างนี้ครับเหมาะมากครับ หากนานาชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บ่าวไทยเลยด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรติชมก็สามารถที่จะเม้นไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
หมายแล้วนะครับ หมายก็จะเป็นสภาพ ร่องน้ำเชี่ยวๆครับปลากดมันมันชอบอยู่ตามน้ำเชี่ยว มันก็จะไหลอันนี้ไหลลงแม่น้ำโขง สายหลักครับน้ำโขงร่องน้ำลึก ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง เรามาดูอีกทีว่าจะมีตัวกันไหมครับลองติดตามดูนะครับ เพราะวันนี้มี น้ำมันขึ้นนิดนึงนะครับ ทิวทัศน์สวยงามครับ เปิดขา สวยอยู่นะครับ ปลากดแม่น้ำโขงนะครับ หากินยากครับ